กันแหละ
กินข้าวอยู่เถียงนา
สบายดีเบิดสุขุทุกคนมากินแกงหอยขกขกเพราะ ขกกาเตรียมมาไว้จ้ะ
มากินข้าวอยู่หน้านาสาว กับคุณแม่
ตอนเที่ยงนั่น สองถ้วยบ่หอยน่ะ
ไปนั่งอยู่กุฏินะ
เอาแม่ข้าวเจ้าเฮ้ยกอยเลย
แต่งนั่งก็นอกบ่
หอยน่ะ
นาถวยตัวนี้ก็ยังบักหลาย
ข้าวเจ้าก็แม่น
เอาเลยสุดเลย กินข้าวเจ้ากับหอยมันคือบ่
กิน
เหนียวข้าวเหนียวไปนั่นน่ะจูนปูนอยู่
กินข้าวเหนียว
บ่แล้วตักกอยกับหอยนี่สุด
เออ ตามสบาย
มาเจ็บๆสุขุทุกคนเด้อ กินลมชมวิวแม่นบ่เฮ้ย
ลมพัดขนาดเลย
ลมหนาว
คนละถ้วยหอยครับพี่น้อง หอยปูก็ต่อยก้นบะ
อืม
โอ้ยได้สิจูบได้บ่ลองดูเด้อ
เป็นว่าอย่าต้อยมันแตกมันกาบบาง
<laughs>
มาเด้อ
อืม
แล้วตัวนี้มันบาป
บ่ขึ้นได้เฮ้ยจิ้ม แทงหัวมันโลด อ้าตัวแซ่บเด้
สบายดีสบายด
กินหัวจูบ
เห็นีไหม
มา
เอาเลย
สมมุติกินหัวจูบนะเลย เลือกกินหัวจูบ
หอยโป้หอยน่ะนี่กินเบิดฮักโป้
เลยเลย
แล้วแหละ
มันอิ่มแล้ว
จูบก่อน
ไม่ตรง
ไม่ใช่ผ่านไม่ใช่
ผ่านแล้ว
ไปเลยบ่
เอาไปได้ผ้านะบ่เห็นเด้อ
กินข้าวเที่ยง
บุกไป
นี่แต่ผ้าน้อยได้อยู่
เอาไปแต่เช้าคุณพอจอยเอาไปแต่เช้า
ผ้าใหญ่นั่นบ่ ไปเยอะนี่พอจอยกินอะไรเนี่ย
พอจอยเอาไปแต่เช้าคุณไหน หาเบิ่งรถยันลงมูลแถวนั้น
นี่เขาไปพันกระเบื้องอยู่ทั้งฝุ่นทั้งเนื้อฝุ่น
สองถ้วย มาเด้อผู้ใดอิ่มเลยบ่
อิ่มแล้ว
ถั่วเด้อถั่วนั่นถั่วนี่
ท่านอะไร
เห็นมะขามนี่กินมะขามชุบกับข้าวดิเด้อ
ก็ยาก
อร่อย เป็นแต่อยากกินมะขามเนาะ
ดึงใช้น้ำตาลด้วยนะเนาะ
เขาเลยจะกินมะขามหวาน
จกเลยเด้อพี่น้องจกถ้วย
ทำตัวเดียว
ดกเว้ยมะขามมันธรรมดาปีนี้นี่บ่มีนะเฮ้ย
ดกบ่แก้มะขามธรรมดาดกบ่
ของเฮาน่ะบ่ดก บ่ได้หักนี้พอได้กิน
ข้าวเจ้ากับแกงหอย
ตัวบักน้อยเล็กหนึ่ง
<laughs>
ต้นบักน้อย ของเขาก็บ่ดกบ่ได้มันบ่ดกมันบ่ดก ทำจะขายปีแล้วมันสิแล้วมันบ่มี ทำกินได้กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวก็สิขาย
เด้ไว้นึ่งใส่น้ำตาลกินยามแลง
เอากินน้ำตาลบ่ได้เฮาลูกบ่ปวดหนึ่งประมูล
หอยปูก็ต้อย
ฮะ
เฮาบ่ปวดหนึ่งใส่น้ำตาลเฮากินบ่ได้
บ่แซ่บบ่
หอยปูกระจูบเป็นคือกัน
ของเพิ่นตัดก้น
บ่ได้ดอกใหญ่โพด
<laughs>
บ่ได้ใหญ่โพด กินอยู่เทียงนาพี่น้องแซ่บอยู่
บ่อนเก่าเวลาเดิน
แต่น่ะบ่ได้ไปจักเทื่อบ้านนาบอกว่า
ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
วักมันเจริญบ่เจริญ เขาไปที่บ้านเขา
จะเลิศอยู่ได้
ก็ไปผู้เดียวบ่เฮ้ย
แม่น
อืม
คนละถ้วยเลยเอ้า
เอาเลย บรรเลง
อ้าต่อยจน
ชวนทบมาพี่เหอะน้ำมันลายค่ะ
วืบเลย
เป็นงานบ่
จักเดี๋ยวบ่เฮ้ย
ไปหาหมู่
ไปหาหมู่ไปหาหมู่หาปู ไปซิงส่อง
อืมไปซะ เนาะพูดเพื่อนดูเอาไปงงเพื่อนค่ะ
ตู้อยู่ได้โถ
อืม
มันตู้อยู่ใครอะไรนะ แต่ฮอตเตอรี่มันเกิดหน่วยนอก หอยเสือมันก็หอยอยู่หนองเที่ยว
เบิ่งกลางห้อยด้วยนะ
โอ้ยที่บ่ได้มันวืบเบิดนี่นะ
<chuckles>
มาให้เป๊ะ คือปลาผัดผมมีปลา มาก้อยปลา
ตึกบ่ได้จำบ่บัดนี้
ว่าคือลาบมันเขา ใจมันโคเอา
มันเฮแหละเนาะตึกบ่ได้ติ
จักดูมันกวกบ่จัก
อืม
มันน้ำบ่ทันอันนั้น
น้ำทันได้ขอน
ปลานิลตัวใหญ่ๆมากกับมาซอยกับโท
แต่ปะต่อยวืบจนวืบคนนะ
กินขี้มัน อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
อืม แซ่บ เอ็งอย่าหัวนางโตจูบห้อยก้นอันโปกห้อยอันนั้นนะ มัน
ต่อย
กินหอย
ต่อยหูใหญ่มันละจูบบ่ได้มันปากมัน
โอ๊ยมันสิ
มันอันนั้น
ใหญ่
มันสิต่อยได้มันบางเนาะ
บ่ เฮาก็ต่อยน้อยมาคั่วได้
เออบ่แม่นแนวมันได้อันนี้นะ
กาบาง
จิ้มเอา
ของเมื่อคืนนี่ก็ ออมหอยกิน
ต่อยหอยโป้
หัวขึ้นมาแล้ว
อืม
กินกระหอย
บ่ได้ว่าอัน นางครัวเบิดเด้อเลย
ว่าถ้าแม่นได้หอยจูบหลายน่ะอันนี้เพิ่นหลายหอยปูหลายหอยเชอรี่
เราก็คือถ้ามันเนื้อเกิดได้ เอามาให้คนนี้สักสองสามขีด
หอยเชอรี่ก็อัน
แต่คือ
เขาเบ้าคือกันเนาะ
บ่ได้
อืม
หอยโป้ที่เป็นเชอรี่ไปนะ
อืมโอ้ย
เฮาลี่เด้
หึ
เจ้าในใส่อันหอยปูเขาเบ้านะก็
อันหอยเชอรี่นะ
เออ
มันก็อยู่
เชอรี่บ่นี่นะ
ในโคกหน้า
อืม
บ
อ้าวบ่เมาบ่
นปากโทต้นจานน่ะนะ
จักแล้วเอาตามันออก
เมาแล้ว
ในแค่ไห้แค่หัวตะกร้าแล้วนั่น
เอากินกิน
นี่
ครัว
เออ
นะไข่เชอรี่นี่นะไข่หอยโอ้ยทำ
หักก็ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
สิเมา
อันนั้นน่ะติดกันอยู่กลีอยู่
เออ
มันจ่อยมันบ่ตุ้ยคือหอย
มันอยู่น้อย
กินหอยจูบนะถวน
โอ้ย
มันบ่ได้มาจูดกับมาครัวเอา
กินบ่ได้ก็สิ อันนี้ก็จูบคือกัน นี่นะ
อืมไม่กิน อืม
แล้วหลอกหัวจนเบิดเลยสู่ไห้เลย
ทั่วเบิดแล้วบ่
โซน
อืมจำหมูดูดเพิ่นว่า แท้ตัวเองแหละดูด
อืม
แล้วครัวรับบ่ได้เราบ่ได้ครัวอันบนละขอกละแคงเลย
อืม เราดุ
แล้วชับไปบ่ได้มี
อืมเฮาบ่ออกเนาะขี้มัน
เขาไปถือไปแล้วไป
ต้มเถิง
ครัว และผู้หาบ่เป็นก็บ่ได้กิน ก็มานั่งคอยครัวไปเพื่อสิได้ นี่นั่นยังเราบ่ทันได้ลงอยู่เราไปเอาพันเดียว
หน้าเฮาคือ หน้าเฮาบ่ได้ครัวเบิ่งบ่นะฮะ
นะ
หน้าเฮาบ่ได้ครัวเบิ่ง
นะเชอรี่
อืม
บ่มีแต่หอยเชอรี่เจอหน้าเฮามาใหญ่
อืมขยันเมา
พอจุกมันขึ้นมา
อืม
เอาตามันออกบ่ได้เมานะเฮ้ย
มันอยู่น้องมัน
ตัวเอาตามันออกโลด
มันน้อยเองกินโลด
เฮาก็กินแล้วเฮาขี้คร้านบีบ
อืม
เคยเมาเทื่อหนึ่งหอยเชอรี่นะ โอ้บ่ม่วนบ่ซื่น
บีบตามันออกตัวหาบ่บีบตัวเห็นมันได้ติ
มืออันเก็บไว้
มากินแกงหอยอยู่เถียงนา
บ่แซ่บเฮาว่าเนาะผม
ทำหอยนี่แหละ มันนี่อ่อนๆไป
แม่นได้แต่หอยจูบโอ้ยคัก
มื้อนั่นนะเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อืมผักอะไรมื้อนั่นน่ะ จะหอยจูบ
มันตุ้ยหอยจูบ
อืม เบ่งลูกลัง อืม อืมต้องไปเหยียบกาบหอยแตกเด้อ
บ่ตำบักถั่ว
<chuckles> เขาตำยังเคยโยนโผงโยนปูน
อันนั้นเจ๊มาฟอง
อืม นี่เอาตามมันออกได้
อืม
โอ้โหไม่ได้
จะกินน้ำตาลเลยเด้อเหี่ยวเหี่ยเลย
มันก็หมูเนี่ย
พังลำ
เจ้าว่าเบิดแบตแล้วจ้ะ
เอาคนนอนอยู่กับมาบ่
โอ้ย มันนั่นนั่นโคมหดคน ทำไมบกลางมุ้งนั่นไต่นะค่ะ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ของขอพักบรรยากาศก็มีก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆจ้าวันนี้มากินข้าวอยู่เชียงนาละสาวพี่น้อง แกงหอย
แกงหอยพี่น้อง
เว้าบ่ดังเด้อมันบ่มีไม้ เว้าค่อยๆ ไปแล้วค่ะ
แซ่บได้พี่น้อง
สบายดี